sarang hair สาขาที่ หก มาแล้วนะครับผมที่ถนนปิ่นเกล้านะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่โครงการ SUSCO Square นะครับ เดินทางได้หลายทางมากๆเลยนะครับ ทางแรกนะครับมาจากเส้นตลิ่งชันนะครับ ทางที่ สอง เลี้ยวซ้ายมานะครับจากเส้นสิรินธรนะครับแล้วก็อีกทางหนึ่งนะครับมาจากเส้นสะพานพระปิ่นเกล้านะครับผมโครงการตรงนี้นะครับเป็นโครงการเปิดใหม่เลยไปตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นเมเจอร์ปิ่นเกล้านะครับตรงข้ามนี้นะครับผมก็จะเป็นเซ็นทรัลปิ่นเกล้านั่นเองครับแล้วก็ตรงนี้นะครับเป็นโครงการ SUSCO Square นะครับมีอะไรบ้างเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับอันดับแรกนะครับพื้นที่ค่อนข้างใหญ่มากๆเลยนะครับตรงนี้นะครับซ้ายมือผมนะครับก็จะเป็นสตาร์บัคนะครับใหญ่มากๆเลยนะครับขวามือนะครับจะเป็น B-Quik นะครับเวลาลูกค้าจะมาทำผมนะครับก็สามารถเอารถมาทิ้งไว้ B-Quik แล้วก็ขึ้นไปทำผมได้นะครับด้านหลังของผมข้างหลังนี้นะครับผมมี สอง เจ้าใหญ่นะครับนั่นก็คือนักล่าหมูกระทะแล้วก็ลักกี้สุกี้นะครับซึ่งแบบใหญ่มากๆเลยนะครับฝั่งนู้นนะครับก็จะเป็นโซนของ เค เอฟ ซี นะครับตั้งอยู่ตรงนู้นแล้วก็sarang hair ของเราอยู่ข้างในตึกนี้นะครับแต่ยังไม่เฉลยนะครับว่าอยู่โซนไหนลูกค้าสาขาปิ่นเกล้านะครับหรือว่าท่านไหนที่อยู่ในโซนนี้นะครับก็อยากฝาก sarang hair สาขาที่ หก ไว้ด้วยนะครับผมมาทำตามคำเรียกร้องของลูกค้าแล้วนะครับยังไงฝากต้อนรับด้วยนะครับฝากใจดีกับ sarang hair สาขาที่ หก ด้วยนะครับแล้วพบกันนะครับ